ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับมธุรสค่ะ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีความละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสามศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ดวงชะตาของท่านประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะและกัมมะ ได้ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสเดินทางเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่การงาน หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆมากยิ่งขึ้น ในระหว่างนี้ หากท่านจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ขอให้ศึกษาให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจนะคะ และท่านที่มีลูกหลานบริวาร ในระยะนี้ ลูกหลานบริวารบางคน อาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ค่ะ จากนั้นดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกันย์ภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวัง ทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกันย์ภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ในระหว่างนี้ ท่านที่ทำงานประจำจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนภาระหน้าที่การทำงาน จากตำแหน่งเก่าไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น หรือมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น หรือท่านจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนภาระหน้าที่การงาน หรือยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัย ในบางท่านจะมีโอกาสได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินบางอย่าง แต่ข้อควรระมัดระวังในระยะนี้ก็คือ ขอให้ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์ อาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ จากนั้นดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในเรื่องของการงาน ในระยะนี้ท่านอาจต้องแบกรับภาระหน้าที่การงานเยอะขึ้น หน้าที่การงานอาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆให้ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น อาจมีความไม่ราบรื่น ขอให้ท่านทำงานด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริและสุภะได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ด้วยอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลให้ท่านมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ จะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านจะมีชื่อเสียงที่ดีจากการทำงาน ผลงานจะมีความโดดเด่น ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ท่านจะมีโอกาสต่อยอดธุรกิจของท่าน ให้มีความเติบโตมากยิ่งขึ้น จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลในหน้าที่การงานดีค่ะ และท่านจะมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่ และจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกร ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งผลให้ท่านจะคิดถึงเรื่องของการหาเงินหาทองมากยิ่งขึ้น ท่านจะหาเงินเก่ง หาเงินคล่อง มีความเชื่อมั่นในการหาเงินมากขึ้น อาชีพการงานจะมีหลักมีฐาน แต่ในระหว่างนี้ท่านจะประหยัดเงิน ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีมังกร ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวการเงินมีมาตรฐานเข้มแข็งมั่นคง ส่งผลให้การเงินดีค่ะ ท่านจะมีรายได้เข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง จากการค้า การลงทุน
ระหว่างนี้เหมาะสำหรับการสะสมทรัพย์สินเงินทองค่ะ
ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุและลาภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประ ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านที่มีครอบครัว ท่านอาจต้องแบกรับภาระการดูแลบุคคลในครอบครัวมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการงาน ท่านจะมีภาระหน้าที่การงานมากขึ้น ขอให้ท่านดูแลสุขภาพ ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ จากนั้นดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวโชคลาภมีมาตรฐานเข้มแข็งมั่นคง ส่งผลให้ท่านจะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือได้รับเงินหรือผลประโยชน์จากช่องทางต่างๆมากขึ้น ท่านจะมีกำไรจากการค้าการลงทุน จะมีโอกาสได้ลาภผลผลประโยชน์ก้อนใหญ่ หรือได้รับงานชิ้นใหม่ที่มีความมั่นคงยิ่งขึ้น สังคมเพื่อนฝูงจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือดูแลกันมากขึ้น ได้ปรึกษาหารือกันมากขึ้น ได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกัน และมีโอกาสร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนเฉลียวฉลาดไหวพริบดี และมีโอกาสที่เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องจะแนะนำให้ค่ะ หรือท่านจะมีโอกาสพบเจอกันในระหว่างการเดินทาง หรือจากช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆ อีกทั้งจะมีโอกาสเป็นคนต่างถิ่นหรือเป็นชาวต่างชาติค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ